เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thasa g1 กับการอัปเดตข่าวสารอนิเมะในวันนี้ ซึ่งอนิเมะที่ผมจะมาอัปเดตในวันนี้ นั่นก็คือเรื่องขาดคุณนางฟ้าข้างห้องไป ผมคงมีชีวิตต่อไปไม่ได้อีกแล้ว บอกเลยว่าอนิเมะเรื่องนี้หลายๆคนก็อาจจะรอให้มันประกาศ เพราะอนิเมะเรื่องนี้มาจากไลท์โนเวลแนวเลิฟคอมเมดี้นะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็ได้ประกาศฉายในเดือนมกราคมปีหน้าปี สองพันยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการแล้ว ส่วนภาพ พี วี หรือว่าวิดีโอก็บอกเลยว่าดีจัดๆนะครับ แค่วิดีโอตัวอย่างก็แค่ขนาดนี้แล้วนะครับ ก็เราก็รอดูเป็นเรื่องกันเลยนะครับ เรื่องราวย่อของอนิเมะเรื่องนี้ มาอาเมะเด็กหนุ่มที่อาศัยอยู่แมนชั่นติดกับห้องสาวที่สวยที่สุดในโรงเรียน ที่มีชื่อว่าชิอินะมาฮิรุ ซึ่งผมขอเรียกย่อๆว่ามาฮิรุนะครับ ซึ่งในวันหนึ่งที่ฝนตกนั้น มาฮิรุเธอก็ได้ยืมร่มของอามาเมะ นะครับ ซึ่ง เธอก็ได้เห็นว่าอามาเมะเนี่ยมันก็เป็นคนดีเหมือนกัน ทำให้มาฮิรุนั้นก็เริ่มเข้ามาพูดคุยกับเขา แต่เมื่อมาฮิรุเธอนั้นเห็นว่าไอ้เฮียอามาเมะของเราเนี่ยมันกินแค่อาหารกระป๋องแบบเป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับ หรือว่าพวกอาหารขยะนั้น มันจึงทำให้เธอคิดอยากจะมาทำกับข้าวหรือว่าทำอาหารให้ไออามาเมะกินนะครับ โอ้ มาฮิรุทำไมเธอใจดีจังช่วยมาทำกับข้าวอยู่บ้านฉันหน่อยสิ มันจะไม่ใช่ทำกับข้าวนะจะมาบ้านผม อืมใช่ และหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันบ่อยขึ้นนะครับ พูดคุยกันบ่อยขึ้น ทำให้ทั้งสองคนนั้นเริ่มสนิทกันมากขึ้น ส่วนไลท์โนเวลเรื่องนี้ก็มีลิขสิทธิ์ในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสำนักพิมพ์อนิเมะอนิแม็กนะครับ โอเค ก็บอกเลยว่าเราก็รอดูกันเลยนะครับ ส่วนเอ่อช่วงนี้ที่ผมไม่ได้มาอัพคลิปมันก็ขออภัยกันด้วยเนื่องจากช่วงนี้ก็กำลังไต่ rank อาร์ โอ วี อย่างยิ่งใหญ่นะครับ ก็บอกเลยว่ามัวแต่ติดอาถรรพ์ Diamond อยู่นั่นแหละ อีกแค่ดาวเดียวก็จะ Diamond แล้วจากนั้นผมก็แพ้แพ้แพ้อย่างเดียวเลย โหโคตรแย่เลยนะครับ และกับอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ได้มาทำคลิปสักทีเนื่องจากขี้เกียจนะ ก็เล่น อาร์ วี ทีมองนาฬิกาอีกทีมันก็เที่ยงคืนแล้วเราก็ต้องนอนกันพักผ่อนนะครับ ส่วนถ้าใครไม่อยากพลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Thasa g1 เราด้วยนะครับขอบ